สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะวันนี้เป็นโอกาสอันดียิ่งที่รายการชีวิตไม่สิ้นหวังจะได้มีการได้สนทนากับพระอาจารย์ไพบูลย์อภิปุณโญแห่งวัดป่าดอนหายโศกจังหวัดอุดรธานีค่ะท่านเคยให้หลักการเอาไว้นะคะว่า คนเราเนี่ยอยู่ในโลกนะคะอยู่ในโลกปัจจุบันในการทำงานการทำมาหาเลี้ยงชีพหรือว่าอะไรก็ตามแต่ที่เราจะเจอในทุกๆวันก็คือสิ่งที่เข้ามาทางตาหูจมูกลิ้นกายและห้าทางนี้พุ่งมาที่ใจอย่างเดียวเลยนะคะโอ้โหใจเรารับไม่ไหวแน่ค่ะมาทางช่องทางหลากหลายทางขนาดนี้แล้วเราจะคุ้มครองจิตใจเราได้ยังไงวิธีไหนวันนี้เป็นโอกาสอันดียิ่งที่จะมาขอโอกาสพระอาจารย์เจ้าค่ะ
ได้พร
พระอาจารย์เจ้าค่ะมันยากนะเจ้าค่ะคนเราจะอยู่ในชีวิตประจำวันในโลกที่มันเต็มไปด้วยความหลากหลายขนาดนี้
ใช่เกี่ยวกับผัสสะต่างๆที่เราได้เคยพูดถึงไปว่า
เจ้าค่ะ เจ้าค่ะ
ทั้งตาหูจมูกลิ้นกายและใจเป็นช่องทางที่จะเข้ามาสู่จิตของเรา
เจ้าค่ะ
แต่เพราะฉะนั้นวิธีการที่จะรักษาจิตเนี่ยที่เราได้เคยพูดถึงว่าโอเคเราต้องมีสติอะไรต่างๆเนี่ย ตรงนี้เป็นเป็นคำสอนของพระพุทธเจ้าได้เคยเปรียบเทียบเอาไว้ นะว่าวิธีการที่เราจะรักษาจิต นะว่าเราจะรักษาจิตของเรายังไงอย่างเช่นเราทบทวนดูในช่วงหนึ่งปีที่ผ่านมาเอ๊ะมีเหตุการณ์นั้นเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเรื่องการบ้านการเมืองมีการเปลี่ยนแปลงอย่างไรชีวิตเงินทองเป็นยังไง
เจ้าค่ะ
นะทบทวนดูแล้วเอ๊ะมันดีขึ้นหรือมันแย่ลงใช่ไหมเอ๊ะจิตเราเป็นยังไงจิตเราดีขึ้นหรือจิตเราเสื่อมลงแล้วเราจะรักษาจิตของเราได้ยังไง พระพุทธเจ้าก็เลยเคยเปรียบเทียบเอาไว้ให้ให้มีความเข้าใจแจ่มแจ้งแต่เคยเปรียบเทียบไว้กับ ศัพท์ที่พระพุทธเจ้าใช้ก็เรียกว่าปัจจันตนคร
ปัจจันตะ
ปัจจันตนครเนี่ยคือหมายถึงนครที่อยู่ชานเมืองเมืองหลวงแล้วเมืองที่เป็นหัวเมืองชายแดนแต่เช่นถ้าสมมติว่าในสมัยอยุธยาเป็นเมืองหลวงเมืองปัจจันตนครที่สำคัญต้องเป็นพิษณุโลก
เจ้าค่ะ
ถ้ากรุงเทพมหานครเป็นเมืองหลวงเมืองปัจจันตนครที่สำคัญคือสระบุรี
เจ้าค่ะ
หรือว่าโคราชหรือว่ากาญจนบุรีซึ่งเมืองต่างๆเหล่านี้เขาจะมีกองทหารอยู่เป็นจำนวนมาก อย่างสระบุรีนะมีหน่วยรบพิเศษ
เจ้าค่ะ
กาญจนบุรีมีทหารม้าอะไรต่างๆอยู่เต็มไปหมดเพื่อที่จะรักษาไม่ให้ข้าศึกเวลาเข้ามาก่อนจะมาถึงเมืองหลวงต้องผ่านเมืองพวกนี้ก่อน
อืมเจ้าค่ะ
นะเคยเปรียบเทียบว่าเมืองพวกนี้เป็นเมืองที่มีความสำคัญ นะคือในเมืองหลวงเนี่ยทหารจะไม่ได้มีมากถ้าเปรียบเทียบกับเมืองพวกนี้เพราะว่าเวลาข้าศึกมาปุ๊บมันต้องผ่านเมืองพวกนี้ก่อน
เจ้าค่ะ
เพราะฉะนั้นเมืองพวกนี้เขาจะต้องดีไซน์ผังเมืองในลักษณะที่ว่าทางหนีทีไล่เป็นยังไง
เจ้าค่ะ
กองกำลังต้องวางตรงไหนระบบน้ำเป็นยังไงอาหารเป็นยังไงกำลังกำลังสำรองเป็นยังไงมีการฝึกมีค่ายทหารต่างๆแต่เคยเปรียบเทียบไว้อย่างนี้เพื่อที่จะรักษานคร
เจ้าค่ะ
แต่เพื่อที่จะรักษานครก็เหมือนกันจิตเรา จิตเราจะต้องมีองค์ประกอบอะไรบ้างตึ๊ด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 เพื่อที่จะรักษาเจ้าเมืองนะเมืองเมืองเนี่ยคือเปรียบเหมือนกายเป็นเมืองกายเป็นเมืองนะกายเป็นเมือง
อ๋อ เจ้าค่ะ
แล้วมีจิตเป็นเจ้าเมือง เราจะรักษาเจ้าเมืองยังไงไม่ให้ข้าศึกมันมาจัดการเจ้าเมืองได้
อืม
หรือเวลาที่ข้าศึกมาแล้วเราจะป้องกันเจ้าเมืองเราได้
เจ้าค่ะ
นะคือจะจะพูดก็คือเมืองกายที่มีจิตเป็นเจ้าเมือง เมืองกายมีจิตเป็นเจ้าเมืองนี่คือคือศัพท์ที่น่าจะถูกต้อง
เจ้าค่ะเจ้าค่ะ เจ้าค่ะ
ซึ่งเมืองประเภทนี้ก็ต้องเป็นเมืองที่เป็นหัวเมืองชายแดนที่สำคัญ พระพุทธเจ้าเคยอธิบายถึงหัวเมืองชายแดนประเภทนี้ เขาจะต้องมีกำแพงเมือง โอเคนะกำแพงเมือง
เจ้าค่ะเจ้าค่ะ
กำแพงเมืองบนกำแพงเมืองก็ต้องมีทางเดิน ทางเดินบนกำแพงเหมือนกำแพงเมืองจีนที่มีทางเดินบนกำแพง
อ่านึกภาพตามเจ้าค่ะ
แล้วหน้ากำแพงนี่คือฝั่งข้าศึกเนี่ยต้องมีคูล้อมรอบ
อืม
คูนี้อาจจะเป็นน้ำหรืออาจจะเป็นหนามตกลงไปตายเลย
เจ้าค่ะ
หรือว่าข้ามมาไม่ได้ใช่ไหม แล้วในเมืองเนี่ยต้องมีเสาหลักปักเอาไว้ไว้สำหรับส่งกำลังสำรองติดป้ายบ้างเหมือนกับเวลาเขาก่อสร้างเขาจะมีเครนยกตรงนั้นยกนี้คือลักษณะเสานี่เหมือนกันหรือว่าปีนขึ้นดูข้าศึก
เจ้าค่ะเจ้าค่ะ เจ้าค่ะ
นะฮะนี่มีกี่อย่างแล้วเนี่ยมีคู
มีครูมี
มีเชิงเทินเดินรอบ
ค่ะมี
มีกำแพงมีเสาสี่อย่างแล้วแต่ถ้ามีกำแพงก็ต้องมีประตูถ้ามีประตูก็ต้องมีนายทวาร
มีเสา เจ้าค่ะ อ่า
นายทวารเฝ้าประตู
เจ้าค่ะ
อันนี้คืออันที่ห้า แล้วเมืองประเภทนี้ต้องมีกองทหารอยู่ในอยู่ในเมืองนี่คือข้อที่หกแต่กองทหารนี่ก็ไม่ใช่กองทหารธรรมดาต้องเป็นกองกำลังติดอาวุธ
เจ้าค่ะ
ต้องมีอาวุธด้วย
อืม เจ้าค่ะ
นี่คือเจ็ดอย่างแต่ที่ต้องมี เจ็ดอย่างนี้เปรียบเทียบกับอะไรเปรียบเทียบกับจิตของเรานี่คือเจ็ดอย่างนี้มีเพื่อที่รักษาเจ้าเมืองนะเจ้าเมืองคือใจของเรา
อ๋อ เจ้าค่ะ
โอเคนะ
เจ้าค่ะ
ถามว่าเจ็ดอย่างนี้คืออะไร นะกายกายของเราเป็นเมืองนะคือธาตุสี่ดินน้ำไฟลมนี่คือกายของเราคือกายของเรา
อืม เจ้าค่ะ
นะแล้วก็ถามว่าในเมืองนี้ต้องมีองค์ประกอบเสา เสากำแพงเมืองก่อนก็ได้กำแพงเมืองเนี่ยก็คือปัญญา นะพระพุทธเจ้าเปรียบกำแพงเนี่ยเป็นปัญญาที่สมบูรณ์ด้วยการก่อและการฉาบ แต่คือกำแพงถ้าไม่ได้ฉาบอย่างดี นะเขาเอาอะไรมามาสกัดมาทุบมันจะมันจะแตกออกได้ง่าย
สมบูรณ์ด้วยการก่อและการฉาบ
ก่อและการฉาบใช่ ต้องฉาบไม่มีรูไม่มีช่อง
เจ้าค่ะ
นั่นคือข้อที่หนึ่งคือปัญญา นะเชิงเทินที่อยู่บนกำแพงแล้วคูล้อมรอบเหมือนกับหิริและโอตตัปปะ หิริโอตตัปปะ
ความละอายและเกรงกลัวต่อบาป
ถูกต้องความกลัวและความละอายต่อบาป
เจ้าค่ะ
นะไม่ให้ข้าศึกมันเข้ามาได้
เจ้าค่ะ
นะแล้วพอมีประตูพอมีกำแพงก็ต้องมีประตูใช่ไหม
เจ้าค่ะ
ประตูก็ต้องมีนายทวาร
เจ้าค่ะ
นายทวารนี่ก็คือ สติ สติเป็นนายทวาร นายทวารนี่จะโง่ๆไม่ได้ต้องนายทวารที่ฉลาดเพราะว่าถ้าโง่เดี๋ยวข้าศึกแอบเข้ามาเป็นเป็นพวกปลอมตัวมา
อื ม ต้องฉับไวมาก
อ่าใช่เหมือนยามเฝ้าประตูถ้าหลับหลับในก็เสร็จเสร็จโจร
เจ้าค่ะ เจ้าค่ะ <laughs> เจ้าค่ะ
แต่ถ้าตื่นอยู่ตลอด ตื่นอยู่ตลอดนะคือสติคือตื่นอยู่ตลอดจะรู้ว่าใครควรเข้าใครไม่ควรเข้าแต่เขาจะป้องกันได้นี่คือนายทวาร แล้วในเมืองเนี่ยอย่างที่บอกต้องมีกองกำลัง
เจ้าค่ะ
แล้วกองกำลังคือความเพียร
อ
กองกำลังคือความเพียร
ืม
ความเพียรในการที่จะ มีกองกำลังต่างๆเช่นเขาก็จะมีทหารม้าแต่ปัจจุบันก็จะมีทหารม้าทหารราบทหารปืนใหญ่ พลร่มหน่วยรบพิเศษ หน่วยยุทธการ กองยุทธการไฟหรือว่าพวกหน่วยรบพิเศษต่างๆใช่ใช่ใช่
โอ้โหเห็นแล้วเยอะเลยนะคะความเพียรต้องมีมากเลย
อันนี้คือความเพียร
เจ้าค่ะ
แต่กองกำลังก็ไม่ใช่ธรรมดาต้องติดอาวุธด้วย เพราะฉะนั้นอาวุธเนี่ยการสั่งสมอาวุธเนี่ยก็คือเปรียบเหมือนกับการทรงสุตตะสั่งสมสุตตะ
อ๋อ
นั่นคือการที่เราไปเรียนเช่นเราฟังธรรม
เจ้าค่ะ
อ่านหนังสือธรรมะ
เจ้าค่ะ
สวดมนต์เพื่อที่จะทบทวนคำสอนของพระพุทธเจ้าแต่พวกนี้เป็นการสั่งสมสุตตะทั้งสิ้น
เจ้าค่ะ
นะสุตตะก็คือธรรมะที่ลึกซึ้ง ที่เป็นคำสอนของพระพุทธเจ้าที่งดงามในเบื้องต้นท่ามกลางที่สุดบริสุทธิ์บริบูรณ์ด้วยบทและพยัญชนะและนี่คือข้อที่ หก
เจ้าค่ะ
แล้วข้อที่เจ็ดนั่นก็คือเสาเสาก็เปรียบเสมือนศรัทธา เสาก็เปรียบเสมือนศรัทธาแต่คือความ มั่นใจความลงใจความเชื่อใจในการตรัสรู้ของพระพุทธเจ้า
อืม
แต่ถ้าเมืองเรามีอย่างนี้ อันนี้คือสมบูรณ์ละเมืองสมบูรณ์ในระดับหนึ่ง
เจ้าค่ะ เจ้าค่ะ
คือเวลามันมาตีมันจะตีไม่ได้ จะตีจะตีไม่ได้
เจ้าค่ะ
เขาจะไม่สามารถบุกเข้ามาตั้งอยู่ในเมืองได้แต่เพราะประตูก็ปิด
เจ้าค่ะ
คูก็กั้นไว้
อ่า
ถ้ามันจะพยายามปีนเข้ามากำแพงก็มี
เจ้าค่ะ
นะถ้ามันจะพยายามเข้ามาอีกก็มีกองกำลังข้างใน
เจ้าค่ะ
กองกำลังก็ไม่ใช่หมูหมูมีทั้งอาวุธยิงใกล้ยิงไกล
อือหือ
อ่า
เจ้าค่ะ
แต่ว่าถ้าล้อมนาน ก็อาจจะมีปัญหาได้
อ่า
เพราะฉะนั้นบางทีเราตกอยู่ในสถานการณ์ที่ไม่น่าพอใจอยู่นานๆเนี่ยบางทีจิตแตก เพราะฉะนั้นมันก็ต้องมีองค์ประกอบอื่นเพิ่มเติมเพราะฉะนั้นในเมืองต้องมีเสบียง มีอีกสี่อย่าง
เจ้าค่ะ
อ่านี่คือเจ็ดอย่างแรกนะ
ข้างนอกนี่เจ็ดอย่างแรกแล้ว
เจ็ดอย่างแรกคือที่เพื่อว่าเมืองนี้สำคัญละ
เจ้าค่ะ
เมืองนี้มีองค์ประกอบที่ดีละ นะถ้าเราจะเปรียบเทียบอันนี้คือเปรียบเทียบกับเมืองนะถ้าจะเราจะเปรียบเทียบกับถนน ถนนที่มีความมีองค์ประกอบที่สมบูรณ์เนี่ยผิวทางต้องเรียบมีระบบระบายน้ำมีแสงสว่างมีป้ายนะแล้วก็มีเครื่องเวลารถมีปัญหาต้องมีโทรศัพท์ เอส โอ เอส ไปได้อย่างเงี้ยนะอันนี้คือองค์ประกอบของทางที่สำคัญแต่เช่นเดียวกันองค์ประกอบของเมืองที่สำคัญก็ต้องมีพวกนี้เช่นเดียวกันองค์ประกอบของใจ ต้องมีพวกนี้ นะเราทบทวนอีกทีนะเจ็ดอย่าง นะที่เราป้องกัน
เจ้าค่ะ
สิ่งต่างๆที่เป็นข้าศึกที่จะมาทำให้เราไม่พอใจขึ้นขึ้นลงลงสุขหลง
อื
ทุกเจ็บปวดอย่างนี้ได้นะมีศรัทธามีสติหิริโอตตัปปะ
ม อืม
มีความเพียรมีสุตตะแล้วก็มีปัญญา
ปัญญาเจ้าค่ะ
เจ็ดอย่าง
เจ้า
ทีนี้ตอนตอนตอนโดนตีตุ้มป้องกันได้
อ่า
แค่จุดนั้นแต่ถ้าถูกล้อมนานอาจจะมีปัญหาแต่เราอาจจะเคยศึกษาประวัติศาสตร์ของ
เจ้าค่ะ เจ้าค่ะ
เมืองบางเมืองหรือประเทศบางประเทศแม้แต่อยุธยาเอา
เจ้าค่ะ
แต่ถูกล้อมอยู่เป็นเดือน
เจ้าค่ะ
แต่ว่ายังตั้งอยู่ได้เพราะมีเสบียงอยู่ในเมือง
เสบียงมีเตรียมไว้เยอะเจ้าค่ะ
อ่าแต่ถ้าเผื่อว่าไม่มีเสบียงปุ๊บเนี่ยสามวันสี่วันแล้วเดี๋ยวต้องเปิดประตูเมืองยอมแพ้ เช่นเดียวกันอันนี้เปรียบเทียบกับเวลาที่ถ้าเราตกอยู่ในสถานการณ์ที่ไม่น่าพอใจรุมเร้ามีคนพาลอยู่รอบๆตัวเต็มไปหมดทำไมพ่อก็เป็นอย่างนี้แม่ก็เป็นอย่างนี้ลูกเป็นอย่างนั้นบ้านเมืองเป็นอย่างนี้ ถ้าตอนแรกๆอาจจะคุมได้ผ่านไปเดือนหนึ่งสองเดือนเริ่มมีปัญหามันมันเริ่มเป๋ใช่ไหม
เจ้าค่ะ
เพราะฉะนั้นมันก็ต้องมีองค์ประกอบอีกสี่อย่างเพิ่มเติม
เจ้าค่ะ
นะพระพุทธเจ้าคือพูดจึงพูดถึงธรรมเจ็ดประการและธรรมอีกสี่ประการสี่ประการนี้พูดถึงว่า อันดับแรกเนี่ยเมืองนั้นจะต้องมีหญ้าน้ำสั่งสมไว้ นะหญ้าน้ำและไม้ นะหญ้าน้ำและไม้สั่งสมเอาไว้นะซึ่งตรงนี้ก็เปรียบเหมือนกับเวลามีอะไรพังก็ไปซ่อมได้น้ำก็มีกิน
อ๋อเจ้าค่ะ
นี่คือเปรียบนี่คือข้อที่หนึ่ง นะข้อที่สองก็คือข้าว ข้าวอาหารนั่นเอง
เจ้าค่ะ
นะและข้อที่สามก็คือเป็นพันธุ์พืชที่ดีนะเช่นข้าวบาเล่ที่มันประณีตขึ้นไปและข้อที่สี่ก็คือยารักษาโรคอันนี้ก็เปรียบเสมือนฌานหนึ่งฌานสองฌานสามฌานสี่ คือสมาธินั่นเอง นะจิตเราต้องมีสมาธิอยู่ในภายในเพื่อที่เวลาอยู่ในสิ่งที่รุมเร้านานๆเข้าเราจะตั้งอยู่ได้
อืม
นะนี่คือเปรียบเทียบเป็นอุปมาอุปไมยเพื่อให้ทราบก่อนว่าอันนี้คือการรักษาจิตเป็นอย่างนี้แล้วเราก็จะมาพูดถึงต่อไปว่ารักษาจิตแล้วแล้วยังไงต่อนะเราจะพัฒนาตรงนี้ได้อย่างไรเราจะ
เจ้าค่ะ
รูปแบบการทำงานของตรงนี้เป็นอย่างไร
เจ้าค่ะ
เราจะพูดกันต่อได้
เห็น เห็นภาพชัดเจน
เชิญพร
ถ้าหากว่าเราเปรียบเทียบกับตัวเมืองนะคะว่าเมื่อกายเนี่ยเป็นดินน้ำไฟลมนะคะแล้วก็ข้างในคือเจ้าเมืองคือใจของเรา แล้วก็มีกองกำลังอยู่ข้างนอกมีมีไม่ว่าจะเป็นศรัทธาปัญญาสติหิริโอตปะนะคะแล้วก็มี
วิริยะ
วิริยะมีความเพียรซึ่งเราทุกคนจะต้องฝึกฝนและจะต้องเตรียมกำลังนี้ไว้นะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งที่กองกำลังสะสมอาวุธและติดอาวุธด้วยนั่นก็คือสั่งสมสุตตะนั่นเองค่ะรายการชีวิตไม่สิ้นหวังจะกลับมาสนทนากับพระอาจารย์ไพบูลย์อภิปุโนกันในวันพรุ่งนี้นะคะเราจะเตรียมพร้อมเราจะทบทวนชีวิตของเราเพื่อที่จะเริ่มต้นปีใหม่ได้กันยังไงนะคะวันพรุ่งนี้ติดตามค่ะวันนี้สวัสดีค่ะ
มีทางออกและมีฉัน เป็นกำลังใจ